เหล็กเพชรผู้กองหมัดบางบานนะครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมาเกือบเดือนครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนไฟต์นี้
อยู่เดอะเบสมวยไทยยิม
อยู่ที่
อยู่สกลครับ
แล้วมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
มีเพชรแสนคม กับพี่ๆในค่ายครับ
ก็คือพวกคนในค่ายช่วยๆกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับ อายุ17ครับ
เราสูงประมาณเท่าไหร่เนี่ย
ประมาณ170ครับ
น้ำหนักไปปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
ไปปล่อยมาประมาณ60กว่า
แล้วอย่างวันนี้เราเจอ รีวิว เคยเจอเขาไหม
ไม่ครับ
เป็นไฟต์แรกเลยวันนี้เล่นฝรั่งเลยเนาะ
ครับผม ครับ
แล้วเราได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาปะ
อะไรนะครับ
ศึกษาเกมการต่อยเขามาบ้างไหม
ยังครับ
โอ้เพราะไม่รู้ด้วยว่าเป็นมวยสไตล์อะไรแล้ววันนี้เราวางเกมวางแผนไง
ครับ ก็สไตล์เดิมครับเตะขาต่อยหมัดบูดุดันครับ
ก็ ครับ เอาไปของเราเลยนะ
ครับผม
แล้ว เราต่อยไว้ไฟต์สุดท้ายนี่ต่อยไว้ที่ไหนจำได้ไหม
อยู่ช่อง7ครับ
วันนั้นเป็นไง
ชนะน็อกยก2ครับ
เดือนไหนจำได้ปะ
จำไม่ได้ครับ
ก็คือต่อยเสร็จก็หยุดยาวมาเลย
ครับผม
ประมาณกี่เดือนหยุดเนี่ย7-8 เดือน
ครับตั้งแต่โควิดมาครับ
ได้นะ อ๋อแล้วเราต่อยเวทเท่าไหร่วันนั้น
118ครับ
แล้ววันนี้เราต่อย
ครับ
วันนี้เวทเท่าไหร่
130ครับ
เพราะว่ามันหยุดไปนานด้วยใช่ป่ะแล้วก็น้ำหนักก็เลยขึ้นไป
ครับ ครับ
แล้วคนจังหวัด
สกลครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ฝากพี่น้องชาวจังหวัดสกลช่วยเชียร์เหล็กเพชรด้วยนะครับ
เต็มที่แน่นอนนะ
ครับ
ครับขอบคุณน้องชาย
ครับ